มันจะเพิ่มฟื้นฟู HP นะครับในการที่กดใช้ไปแล้วนะครับ ลองกดตัว E ดิ อ๋อ มันจะเป็นเส้นๆอย่างงี้ใช่ไหม ปึ๊บ อ๋อ ทิ้งโน้ตดนตรีเออสวยดีสวยดี
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับช่วงนี้กำลังดัน Free Fire อยู่นะครับผมได้ตัวเขาเรียกตัวอะไรนะเนี่ยตัวเนี้ยเป็น DJ นะครับ อาร์ล็อกใช่ไหมใช่ผมได้มาแล้วทีนี้มันก็จะไปลองใช้ดูว่ามันใช้ดีขนาดไหนไงมันเป็นแบบประเภทแบบกดใช้เนาะนี่ที่ผมดูเนาะมันจะเพิ่มฟื้นฟู HP นะครับในการที่กดใช้ไปแล้วนะครับตามเวลาเพิ่มโอเคโอเคโอเคเคลื่อนที่ทิ้งตัวโน้ตโอเคค่อนข้างสวยผมเคยเห็นคนใช้บ่อยอยู่นะครับในการบวกแบบ1 1อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แน่นอนนะครับคนที่จะมาเม้นว่า1 1ผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับเพราะว่าผมไม่1 1กับใครทั้งนั้นนะครับโอเค มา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 มิยามาแล้วครับผม <laughs>
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
กด เสียงด้วย แน่นอนครับผมจะไปลงที่พีคนะครับน้องๆน่าเลยไอดี รออยู่นี่ยังไม่ได้ทีนะวันที่ลงคลิปนี้ลงก็อาจจะได้แล้วมั้งไอดีผมอะก็ เดี๋ยวก็รอดูว่าตัวสีดำผมจะกลับมาลงเมื่อไหร่นะครับไอดีหลักนะเล่นจนไอดีรองมันจะเท่า <laughs> จนแรงมันจะเท่าไอดีหลักแล้วมั้ง โอ้ โอ้โอ้โอ้ ใครไม่รู้มันดังมากเสียงรถนะครับจะไปลงตรงนู้นเนาะมันมีคนลงไปแล้ววะ เราแย่ละ รีบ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 ปุ๊บสไนเหรอ
ได้ปืนแล้ว
ชิบหายแล้วกู <clears throat> ลอง อุ้ยอย่างน้อยได้ปืนลอง ปืนลองเป็นปืนฉีดยุงนะครับ <laughs> ทำไมผมถึงเรียกปืนฉีดยุงผมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมเจอคนต่อยก่อนเลยไม่มีอะไรผมก็ไป <laughs> มา เริ่มมาเราก็ได้แล้วผมได้ปืนอะไรส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับโดยส่วนตัวถ้าเกิดปืนมันแบบ มันยังโอเคเราสามารถสู้กับคนอื่นได้ผมก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ เราตอนนี้เราได้สไนมานานๆทีผมจะได้สไนผมคงยังไม่เปลี่ยน ได้สไนกับ SMG มาโอเคผมโอเคอยู่ นะ น้องๆนะ ตอนนี้ เริ่มต้นเราก็ฟาร์มก่อนร้านค้า ไอ้เชี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยปุ่มไม่กด ไปไหนแล้ววะ โอ้หนีกูไกลเลย เฮ้ยปืนนี้ดีว่ะ นะครับ ชม ปืนอัพก่อนเลย มันเป็นสไนที่สามารถอ๋อ S D อะไรนะ SVD ป่ะใช่ไหม เอาละผมอิ่มอร่อยก่อน กินก่อนกินก่อน <coughs> เรียบร้อย ไอ้น้อง เอ็งก็ทำกับพี่เกินไอ้น้อง เอ็งจะมาลักลอบหลัง โอ้โหเฮ้ยโอ้โหกะจะยิงอยู่แล้วเมื่อกี้ อ๋อปุ่มค้างปุ่มค้าง โอ้โหไปแล้วนะครับ ไปไกล อ๋อไปไหนแล้ววะ เฮ้อ ไอ้บ้าเอ้ยแม่ย้อย <laughs> ไม่มีคนเนาะแถวนี้ ขออนุญาตนะถ้าไม่มีคนก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตจัดเฮ้ยข้างหลังแล้วเมื่อกี้ กินก่อนกินก่อนไอ้เหี้ยกิน มันยิงผมไม่โดนอยู่แล้ว <laughs> เพราะมันเป็นบอทยังไงเล่า แล้วปืนนี้มันยิงไงวะ ทำไมเสียงมันดูทุเรศทุเรศอย่างเงี้ยวะ ไม่เป็นไร ไม่รู้มันไม่เหมือน S อันนั้นที่ผมพูดไปเลยอะ SVD อะไรไม่น่าใช่ละ เสียงมาดูไม่ใช่อะ หรือมันใช่วะ น้องๆ เออเฮ้อ ขออนุญาตขออนุญาตนะครับขออนุญาต คนไหนที่โดนแบนก็สู้ๆนะครับเรื่องผมเนี่ย ขนาดผมเติมไปด้วยนะโดนแบนด้วยนะ ไอดีนี้ก็ว่าน่าจะไม่ต้องเติมแล้วล่ะเพราะว่ามันก็ เติมเอ้ย มันขี่อูฐได้ปะ อ๋อไม่ได้นะครับมันคือของนะครับ เราก็เคยกดไปแล้วนี่หว่าจาก EP ก่อนหน้านี้เนี่ย ของมัน <laughs> ไม่ได้ใช้เลยนะครับของ ชัก กระสุนให้พร้อมนะครับเตรียมกระสุนไว้ให้พร้อม เวลา ต้องบวกกันจะได้แบบพร้อมไง ผมว่าจะลงจากพีคแล้ว ผมจะลงจากพีคแล้ว เดี๋ยวนะ วงมันจะไปทางไหนคุณผู้ชมคิดว่าจะไปทางไหนล่ะ ให้ผมเดา ปึ๊บ แม่งไม่มีคนเลยนี่ว่าแถวนี้ โอ้โหเงียบจัด เนี่ยไม่มีคนยิงกันด้วย ไม่มีชื่อขึ้นว่ามีคนยิงกันอะ มันเงียบไปเปล่า ผมว่าตรงนี้น่าจะมีสักคนสองคน มันอาจจะแอบอยู่ข้างในนี้ก็ได้ หรือว่ามันไม่มากันวะ ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองเข้าไปก่อน อาจจะต้องเหลือบแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน แคมป์ตรงนี้สักพักหนึ่งถ้าไม่มีคนเดี๋ยวผมจะออกไปแล้ว <coughs> แหมเป็นไง หล่อมีสไตล์เฮ้ย เฮ้ยเอาปืนอะไรมายิงวะกู <coughs> เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เชี่ยที่ไหน มันหนีไปแล้วไอ้ตัวนั้นอะ แปลว่าวงไปข้างบนว่ะ ผมต้องไปข้างบน โอ้โห แม่งหนีอย่างเดียวเลย โอ้โห อะไร ยังจะยิงกูอีกเหรอ <coughs>
Rampage.
โอ้ยเหี้ย <chuckles> ลั่นปะล่ะพร้อมบวกปะล่ะ นะน้อง <coughs> ผมอยู่พีคเลยแล้วกันถ้างั้นนะ จะได้พีคสมชื่อเลย <chuckles> เฮ้ยยังไม่ได้ลองใช้ไอ้ตัวนั้นมันไม่ใช่เหรอไอ้ตัวเสียงเพลงดนตรีอ่ะอ๋อเราเลือดเรายังไม่ลดนี่เนาะ เอาเฮ้ยลองก่อนลองก่อนถ้างั้นอ่ะ อุ้ย มือไปโดน ไปแล้ว มันไปซะแล้ววะ ยังไงได้มันไปแล้ว <coughs> ลองกดตัว E ดิอ๋อมันจะเป็นเส้นๆอย่างงี้ใช่ไหม ปึ๊บอ๋อทิ้งโน้ตดนตรีเออสวยดีสวยดี โอ้โห มัน <chuckles> วิ่งไปเร็วมากอะ งอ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 งู นั่นแหละ <coughs> เรียบร้อย ตาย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 แล้ว ตายแล้ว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 นะ คนเยอะจัด ตรงนี้น่าจะบอท ไปไปไป มันจะวิ่งไปไหนวะ ไปไหนเนี่ยเฮ้ยหนุ่ม โอ้โหปืนนี้ไม่ได้เรื่องเลยวะ เจอปืนฉีดอุ้ยโอ้โหปืนจะหมด โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงกัน มันมีแต่บอทเหรอ โอ้โหแม่งวิ่งกันไปละ เดี๋ยวตอน <laughs> เอ้ยเสียงปืนดีนี่ ปืนอะไรวะไอ้หนุ่ม ขอบ้างดิ ยืน เออ คือไม่ได้แทบไม่ได้กด skill เลยครับ <laughs> ไม่ได้ใช้เลยนะครับถ้าไป 4v4 น่าจะได้กดอยู่นะ แต่ผมไม่ชอบ 4v4 ไงผมชอบแบบนี้มากกว่าไง ผมชอบการมาคนเดียวแบบนี้มันหนุกดีนะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย rank อะไรอะ Silver ล่ะ Silver 1แล้วนะโอเคอ่านมาได้โอเคแล้ววันนี้เต็มละได้ละผมก็ได้มาแล้วว่าวิธีการใช้งานเขาเป็นดีเจนะครับแล้วก็มีเขามีผลงานอะไรของเขาแหละประมาณนั้นนะครับ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะเราวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกด sub ด้วยเกมปลดแบนผมด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's